จะเรียกได้ว่าเป็นดาราบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับเพียงคนเดียวและเป็นคนแรกด้วยครับในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D นะครับที่ออกมา ให้ข้อมูลที่สำคัญครับผู้ชมครับ ก็คือคุณอายวราไพรินทร์นะครับเธอเป็นดารานะครับคนแรกที่ออกมาแจ้งความคนแรกในคดีแชร์ Forex เขาออกมาตอบให้แล้วครับหลังจากที่ถูกถามเยอะว่าดาราคนไหนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้บ้าง พร้อมกับบอกเล่านะครับว่าการเล่นแชร์เนี่ยในกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงกลุ่มดาราเนี่ยมันมีอยู่3ประเภทหลักๆแหละ นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับคุณอายวราไพรินทร์ครับเธอมีการโพสต์ IG นะครับพูดถึงคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ที่กำลังถูกจับจ้องอยู่ในตอนนี้อย่างมากนะครับคุณอายนะครับเธอโพสต์ IG ไว้ระบุข้อความนะครับบอกว่า ขออนุญาตตอบสื่อทุกสื่อตรงนี้ในประเด็นเรื่อง Forex-3D อายได้มีการทำหน้าที่ของอายจบแล้วคือแจ้งความต่อรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและ DSI ก็ทำหน้าที่ของเขาต่อ เมื่อ3ปีที่ผ่านมาหลายๆสื่อหรือเพื่อนๆที่ทยอยเข้ามาสอบถามว่าสุดจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันมีดาราคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องอีกบ้าง อายคงตอบแทนเจ้าตัวเขาไม่ได้ มันมีทั้งคนที่เป็นเหยื่อและคนที่พลาดพลั้งไปอยู่ในกลุ่มที่ร่วมกระบวนการ อาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ในมุมมองของคุณอายครับคุณอายบอกว่าคุณอายเนี่ยขอแบ่งนะครับดารานักแสดงที่เล่นแชร์ Forex เนี่ยเป็น3กรณีด้วยกัน กรณีแรกกรณีที่1ก็คือดาราที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันคือคนที่เล่นแล้วเสีย เล่นแล้วตกเป็นผู้เสียหายก็คือเสียเงินไป 2ดาราที่เป็นเหยื่อแล้วมีการแนะนำต่อ ชวนคนอื่นมาเล่น ตัวเองเป็นเหยื่อแล้วยังไม่รู้ตัวยังมีการชวนคนอื่นมาเล่น อันนี้คือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการครับคุณอายบอกคุณอายเชื่อว่า2เคสนี้เนี่ยถ้ามีความพร้อมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกมาพูดเอง นี่ ส่วนเคสที่3ประเภทที่3คือดาราที่ไปเป็นผู้ร่วมขบวนการคือคนที่เล่นและมีการรับเงิน thank you จากทีมบริหารของ Forex นี่คุณอายบอกอันนี้เนี่ยอยู่ที่เจตนาตอนแรกเลยว่ารับเงินเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไร ยกตัวอย่างง่ายคุณผู้ชมครับกรณีแรกเนี่ยคือคนที่ไปเป็นผู้เสียหายเล่นและไม่ได้มีการชักชวนคุณยกตัวอย่างพี่โตศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นข่าวเมื่อวานพี่โตเป็นผู้เสียหายเสียไปประมาณ 700,000 แล้วก็ไม่ได้มีการชวนใครนะเป็นผู้เสียหาย2คือคนที่ตกเป็นเหยื่อและมีการชักชวนเช่นกระทิงขุนณรงค์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ คุณกระทิงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหยื่อครับแต่ปรากฏว่าเป็น upline ก็คือเป็นพ่อทีมเพราะว่ามีการไปชวนคนมา10กว่าคนมาร่วมวงก็เลยกลายเป็นนะครับ ในประเภทที่2ตกเป็นเหยื่อแล้วก็มีการชักชวนส่วนประเภทที่3คือดาราที่เป็นผู้ร่วมกระบวนการมีการรับเงินจากทีมบริหารของ Forex-3D ยกตัวอย่างคือคุณพิงกี้นะครับที่ DSI เขาไปตรวจพบเส้นทางการเงิน นี่ครับคุณอายบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเชื่อว่าทุกคนที่พลาดเนี่ยก็พลาดเพราะความน่าเชื่อถือเพราะความไว้วางใจ2ข้อนี้เลยทำให้คนนับพันนับหมื่นตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันทันทีและยังมีแชร์ลักษณะนี้ที่กำลังจะสร้างปัญหาให้สังคมไทย ขอให้ทุกคนเนี่ยโปรดระวัง ใจตัวเองว่าจะต้านทานความโลภได้แค่ไหน นี่น่าจะเป็นการหยุดทุกกระบวนการในโลกแชร์ที่ลวงโลก ให้ลงทุนต่างๆ ให้แนะนำใครๆ มาแล้วได้เปอร์เซ็นต์ มันจะน่าเชื่อถือมากด้วยนะคะ แต่มันจะไม่ make sense เท่าไหร่ กับตัวเลขที่จูงใจให้ไว้ สุดท้ายคุณอายบอกว่ามันไม่ใช่ดาราทุกคนนะที่เล่น Forex แล้วตั้งใจจะมาหลอกคนน่ะ มาโกงประชาชนเนี่ย ที่ว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ย ขอให้ย้อนกลับไปอ่าน 3 ข้อข้างบน จะมีคำตอบฝากไว้เพียงเท่านี้ นี่คุณผู้ชม คุณอายวราไพรินทร์เป็นดาราคนแรกที่เข้าไปแจ้งความในคดีแชร์ Forex แล้ววันนี้เธอก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ นี่ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าก่อน ผมบอกเลยว่านี่ถ้าเป็นซีรีส์เพียง แค่เริ่ม EP แรก ยังมีเยอะหลาย EP ข่าวไว TNews ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ